นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้ไข่ด้วยนะครับ นี่ครับ ไข่ด้วยครับทุกคน ใครอยากกินไข่ปลาช่อน ใครอยากกินปลาช่อนนึ่งมานะครับ ขออนุญาตปล่อยนะครับ ตัวนี้ เอ้า ไปแล้วครับ ตัวมันเล็กนะครับ ยังไงก็เราเลือกเอาตัวใหญ่ๆดีกว่าครับ ตัวสวยๆเลยนะครับ กบยางจูเนียร์ อันนี้ V2 นะครับ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Aum On Tour นะครับ วันนี้มาหมายแรกนะครับ มาหมายแรกจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวลองไปติดตามชมนะครับ ในช่อง Aum On Tour ครับ วันนี้ก็จะเป็นหมายแรกนะครับ อยู่ติดถนนแล้วครับ หมายแรกนะครับ หลังจากที่ ทำความสะอาดที่พัก เสร็จนะครับ ก็ออกมา ถ่ายคลิปครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงเช้าแล้วนะครับ เกือบครึ่งวันแล้วครับ เรามีเวลาอีกครึ่งวันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามชมในช่อง Aum On Tour นะครับ หมายแรกครับทุกคน ก็จะเป็นหมายปากท่ออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมานั่งแล้วก็เซตค่าเซตเบรกเซตรอกกันครับ ยังไม่ได้ เซตเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นคันก็จะเป็นตัวของ แอร์เกียร์ เอ็กคอนนาโนนะครับ weight ก็จะอยู่ที่8-17นะครับ กับตัวรอก Lazada นะครับ 11+1 นะครับ ส่วนตัวของ ขอเบ็ดนะครับ ขอเบ็ดผมก็จะตีเป็น เบ็ดขอเดียวเลยนะครับ เป็น กบเป็นหนอนยางนะครับหนอนยางชงสลาตันนะครับ นี่ผมเกี่ยวข้างนะครับทุกคน แล้วก็ผูกกิ๊บมาด้วยครับ วันนี้เพื่อจะเอามาลากในตัวของ กบยางครับ นานๆได้ออกมานะครับ เดี๋ยวขอเปิดประเดิมด้วย หนอนชงก่อนดีกว่าครับ น่าจะมีโอกาสได้ตัวนะครับ อันนี้ผมตีเป็นแบบ ขอเดียวเลยนะครับ ไม่มีตะกั่วฝังในนะครับทุกคน ส่วนสาย PE ในรอกก็เป็น PE 3นะครับ จะค่อนข้างดูใหญ่ไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองตีดูครับทุกคน อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณนะนะครับ ทั้ง 1,000 กว่าคนนะครับ ที่เข้ามากดติดตามแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ในช่อง Aum On Tour เรื่อยมานะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ โอ้โห เดี๋ยว เซตรอดครับ โอเคพอออก คลายเบรกสักนิดครับทุกคน เพราะปลาช่อนไม่มีไซส์ใหญ่เท่าไหร่หรอกครับ แถวนี้ ดูแล้ว โอเค ตีได้ครับ พอตีได้ครับ มีตัวไหม มาตีดูนะครับ ตอนนี้ผมเลือกเป็น สลาตันนะครับ ไม่มี ตัวของตะกั่วในนะครับทุกคน นี่ตีแบบ no single เลยนะครับ โอ้ เกี่ยว ข้างหลังนะครับ ถือว่าพอไปได้ครับ ลองตีดูก่อนครับว่า มีตัว ไล่ตัวตามไหมครับ เราดูวันนี้ครึ่งวันจะมีช็อตกัดไปฝาก เพื่อนๆทุกคนหรือเปล่านะครับ มาแล้วครับทุกคนตัวแรกของเรานะครับ ใช้เป็น กบย่างจูเนียร์ V2 นะครับโอ้เข้าไปเต็มปากเลยครับ เห็นเปล่าเนาะเดี๋ยวผมตั้งกล้องกันนะครับ อ่ะนี่ครับน่าจะเห็นครับ ตัวสวยๆเลยนะครับ กบยางจูเนียร์ อันนี้ V2 นะครับ เห็นไม้มันสวยนะครับทุกคน พอดีผม ตีสุ่มๆไว้ก่อนครับ ไม้แรกก็กัดเลยครับ นี่ครับ หมายดีนะครับ หมายสวยครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองตีดูอีกครับ ผมว่าน่าจะมีตัวนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมต่อครับ นี่ครับ ตัวแรกมาแล้วครับอ้วนๆเลยครับ มาครับทุกคนมาต่อกันครับ เมื่อกี้นี้ผม โอ้ สายพีจมเลยครับ วัดแรงไปหน่อย ต่อกันครับ เมื่อกี้นี้ เปิดกล้องไม่ทันนะครับ ตีสุ่มๆไว้ก่อนครับ ไม่คิดว่ามันจะกัดเลยครับ ไม้แรก มันกัดเลย ผมว่ามันน่าจะมีอีกนะ หมายมันค่อนข้างจะสวยนะครับทุกคน มีไหม ลองขยี้ดูครับ หลังจากเจอปลาช่อนเผลอกัดไปหนึ่งตัวนะครับ เรามาเจอของดีครับนี่ครับ ต้นว่านะครับ โอ้ยลูกใหญ่เลยครับ ต้นว่านะครับ นี่ครับ ทุกคน โอ้ยลูกใหญ่มากครับนี่ครับ ลูกว่านะครับ เนี่ยครับ เรามาตกปลาเราก็จะมาเจอแบบนี้ครับ นานๆจะได้กินนะครับ ไม่ต้องไปถึง บ้านต่างจังหวัดนะครับ โอ้มีเยอะเลยครับ นี่ครับต้นเขา ครับ ลูกใหญ่เลย ลองดูใต้ร่มไม้ครับ หมายมันสวยนะครับผมว่าตอนเช้ามันน่าจะมีตัวนะครับ นี่คือ มันบ่ายแล้วครับ แบบบ่ายแดดยังร้อนอยู่นะครับ บ่าย 2 โมง ปลาน่าจะหลบร่มบ้างนะ โอ้โหตัวเล็ก อยู่ครับ โอ้โหดูตัว น่าได้ปล่อยนะครับทุกคน ดูตัวเล็กมาก โอ้แต่ก็อ้วนนะครับ นะครับ มาแล้วครับตัวที่4ที่5แล้วนะครับวันนี้ น่าจะเป็นตัวที่5ครับตัวนี้ ตัวเล็กมากนะครับ เข้าร่องแก้มสวยๆนะครับ ขออนุญาตปล่อยนะครับตัวนี้ตัวเล็กครับ โอ้ โหไม่ยอมปล่อยชมอ๋อ นี่ครับ กับ ช่อง Aum On Tour นะครับยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขออนุญาตปล่อยนะครับตัวนี้ เอ้า โอ้ไปแล้วครับ ตัวมันเล็กนะครับ ยังไงก็เราเลือกเอาตัวใหญ่ๆดีกว่าครับ วันนี้ผมก็ตี เหยื่อหนอนเหยื่อยางนะครับวันนี้ก็ใช้เป็น กบยางสลาตันนะครับนี่ก็ ตีแบบ ไร้ตะกั่วเลยนะครับไร้สารครับนี่ครับเบ็ดตัวเดียวนะครับเบ็ดตัวเดียว ก็ตี นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปตามต่อครับทุกคน มาครับทุกคนวันนี้เป็นเมนู นึ่งปลานะครับนึ่งปลาช่อนนะครับ นี่ครับปลาช่อนวันนี้ที่เราไป ตกมานะครับนานๆนะครับที่จะได้ออกไป ตกปลานะครับไปขับรถ ล่องนะครับ เป็นไงครับ ปลาช่อนนะครับอันนี้เอามาตัวเดียวนะครับปลากัดทั้งหมด6ตัวนะครับได้ทั้งหมด5ตัวนะครับแต่ก็มีปล่อยบ้างนะครับมันตัวเล็กครับเพราะว่าน้ำมันแห้งครับมันตัวเล็กครับก็เอาตัวใหญ่มาวันนี้ก็เลยมาทำนึ่งปลาช่อนนะครับ กินข้าวเย็นกันครับทุกคน FC ทุกคนนะครับอย่างไรก็ต้องขอขอบคุณนะทุกคนนะครับที่เข้ามา กดติดตามกดให้กำลังใจช่อง Aum On Tour เสมอมานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับตัวนี้ไข่ด้วยนะครับ นี่ครับ ไข่ด้วยครับทุกคนใครอยากกินไข่ปลาช่อนใครอยากกินปลาช่อนนึ่งมานะครับ นานๆได้เจอกันครับ โอเคครับเดี๋ยว Aum On Tour ขออนุญาตทานข้าวเย็นก่อนนะครับ หากชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วนี้ครับ สุดยอดมากครับ